สวัสดีค่ะ วันนี้รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาประกอบชุดการเรียนทางไกลของสถาบันการศึกษาทางไกลสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียนจะขอเสนอความรู้ในหมวดวิชาพัฒนาอาชีพเรื่องงานช่างค่ะซึ่งเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนสนใจนะคะแล้วก็วิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นั่นก็คือคุณวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิรัตค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะคุณวิรัตที่ดิฉันพูดถึงเมื่อช่วงต้นรายการนะคะคุณจะต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่วิรัตนะคะ
อ้าวสวัสดีครับ ยินดีฮะยินดี
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะผ่านมาทางด้านหน้าของโครงการหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยนะคะโอ้โหบ้านแต่ละหลังนี่สวยมากๆเลย
สวยมากครับครับ
คุณจะต้องถามพี่วิรัตนะคะว่าองค์ประกอบสำคัญสำคัญของการสร้างบ้านหรือว่าของบ้านของอาคารแต่ละหลังเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
เออพี่อยากจะแบ่งองค์ประกอบของบ้านเนี่ยนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะฮะสักสามองค์ประกอบก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับองค์ประกอบแรกก็คือ งานด้านวิศวกรรมโครงสร้างนะฮะซึ่งมันก็จะมีพวกฐานรากมีเสาคานหรือพื้น
ค่ะ
นะครับรวมไปจนถึงโครงหลังคา นะฮะ องค์ประกอบที่สองก็คืองานด้านสถาปัตยกรรม
ค่ะ
นะฮะ ก็จะมีผนังก่ออิฐฉาบปูน งานกระเบื้องงานสุขภัณฑ์งานประตูหรือหน้าต่าง
อืม
อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คืองานด้านระบบ นะฮะก็ประกอบไปด้วยพวกระบบไฟฟ้าและก็ระบบการเดินท่อต่างๆภายในบ้านหรืออาคาร
ค่ะ
นะครับแต่ว่ายังไงพี่คิดว่าคงจะต้องไปดูของจริงกันดีกว่า
ดีเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปทางนี้เลย
เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
นะฮะ อย่างที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการโครงสร้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยเสาพวกคานพื้นโครงหลังคาอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย <clears throat> พวกงานโครงสร้างนี่จะต้องได้รับการออกแบบ นะครับโดยวิศวกรโยธาจะเป็นคนที่กำหนดว่าเอ่อ เสาเนี่ยมันจะต้องกว้างยาวเท่าไหร่แล้วก็เสริมเหล็กเท่าไหร่ รวมถึงคานถึงพื้น นะฮะ ซึ่งถ้าหากว่า ออกแบบไม่ดีเนี่ยมันก็จะพังได้
นะคะ
นะครับมันก็สำคัญนะครับเรื่องนี้ เอ่อไอ้พวกงานงานโครงสร้างเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบของมันเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้ก็เป็นพวกงานคอนกรีตเสริมเหล็ก
ค่ะ
นะครับซะส่วนใหญ่ นะครับยกเว้นโครงหลังคาซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นงานงานเหล็กรูปพรรณต่างๆนะครับ งานคอนกรีตนี่ก็ประกอบไปด้วยปูนซีเมนต์นะหินกับทราย
ค่ะ
สามอย่างเนี่ย แล้วก็ผสมกับน้ำ
อืม
มันก็จะกลายเป็นคอนกรีตขึ้นมานะครับ คอนกรีตที่ออกแบบมาเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องออกแบบโดย คนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าสัดส่วนเนี่ย มันจะมีผลต่อกำลังคอนกรีตนะฮะ ปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ยิ่งมากขึ้นโอเคละกำลังมันก็มากขึ้นนะครับแต่มันก็ต้องมีความสัมพันธ์กับ ทั้งหินกับทั้งทราย นะฮะหินทรายนี่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีขนาดคละ ขนาดคละที่ดี
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เป็นไซส์เดียวไม่ใช่เป็นขนาดเดียวกันหมดอะไรพวกนี้ นะครับแล้วที่สำคัญคือพวกหินทรายเนี่ย เวลาจะมาผสมกับคอนกรีตเนี่ย ต้องสะอาด นะครับสกปรกไม่ได้ จะมีพวกโคลนดินนงดินเหนียวอะไรปนเนี่ยมันจะทำให้กำลังของคอนกรีตเนี่ยมันตก นะครับ เอ่อแล้วพี่ก็อยากจะเล่าให้ฟังอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องทำอย่างไรคอนกรีตเราถึงจะดี นะฮะเวลาเราเวลาเราผสมคอนกรีตแล้วเทลงไปในแบบแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ คืออันดับแรกที่สุดก็คือเขาจะมีการกระทุ้ง เคยเห็นไหมครับ
ค่ะ
นั่นกระทุ้งเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้มันแน่น นะครับพอเนื้อมันแน่นปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีรูโพรง กำลังมันก็จะดี
ค่ะ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเอ่อเวลาเทคอนกรีตลงไปในแบบแล้วเนี่ย จะต้องมีการบ่ม การบ่มนั่นก็คือว่า หลังจากที่เรา เทคอนกรีตออกไปแล้วเนี่ยพอคอนกรีตมันเริ่มที่มันจะแข็งตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องใช้น้ำเนี่ยนะครับฉีด นะครับฉีดมันตลอดเวลาหรือบางทีเขาอาจจะใช้ กระสอบนะฮะกระสอบแล้วก็ฉีดน้ำให้มันชุ่ม
อืม
นะครับเพื่อไม่ให้คอนกรีตเนี่ยมันหดตัว เกิดการแตกร้าวในภายหลังได้
ค่ะ
กำลังมันก็ดีด้วย นะครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องเหล็กเหล็กเสริมนะฮะ
ค่ะ
เหล็กเสริมที่มันใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ก็ก็มีเหล็กเส้นกลม
อืม
แล้วก็เหล็กข้ออ้อย
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะไปดูกัน ขนาดของมันเนี่ยก็มีตั้งแต่ขนาดหกมิล
อืม
นะครับที่เราเห็นเห็นกันอยู่ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยตั้งแต่หกมิลเก้ามิลสิบสองมิลนะครับสิบห้ามิล สิบเก้ามิลยี่สิบห้ามิลเหล็กเสริมเหล่านี้ เป็นสิ่งที่วิศวกรจะต้องกำหนด ต้องมีการคำนวณการรับน้ำหนัก นะฮะก็แล้วแต่ว่า เราจะใช้ประโยชน์ใช้สอยอะไรกับอาคารหลังนั้นนะครับ มันก็จะมีการใช้หลายๆขนาด นะฮะ เหล็กเหล่านี้เนี่ยมันจะมีมันทำหน้าที่รับแรงดึง
ค่ะ
นะครับคือต่อสู้กับการแอ่นตัวของโครงสร้าง นะครับ ก็สิ่งที่สำคัญที่อยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเหล็กอีกอันนึงก็คือว่า เหล็กเนี่ย <coughs> เวลา เวลาเวลาจะเอามาก่อสร้างเนี่ยก็ต้องสะอาดเหมือนกัน นะครับ มันอาจจะเป็นสนิมบ้างก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับอย่าให้มันถึงเขาเรียกว่าสนิมที่มันพอจะยอมไม่ได้เขาเรียกว่าสนิม ผิว
อืม
คือเป็นเฉพาะผิวแดงๆที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นเป็นเกล็ดขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับ อย่าใช้นะฮะอันนั้นอันตรายมาก
ค่ะ
ตอนนี้จะมีอะไรถามพี่เกี่ยวกับเรื่องงานโครงสร้างอะไรอีกไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วล่ะค่ะ
เอาเข้าใจแล้วนะครับเอาถ้าอย่างนั้นเราไปดูงานสถาปัตยกรรมกันต่อ
ค่ะ ได้เลยค่ะดีเลยค่ะ
นะครับไปเชิญเชิญเชิญ โอเค <coughs> ที่เรามาถึงตรงนี้นะครับพี่ก็อยากจะเล่าเรื่องงานสถาปัตยกรรมให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
การสถาปัตย์เนี่ย ปกติแล้วมันจะต้องมีการออกแบบก่อน นะครับก่อนการคำนวณโครงสร้างเขาด้วยซ้ำไปนะครับซึ่ง สถาปนิกเนี่ยกับเจ้าของบ้านหรืออาคารเนี่ยจะต้องมานั่งคุยกันก่อนถึงความต้องการนะฮะ เจ้าของบ้านต้องบอกสถาปนิกว่าต้องการห้องอะไรบ้างนะฮะมีมีห้องน้ำห้องนอนห้องพระ ห้องครัว ห้องนั่งเล่นนะฮะห้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอาห้องขนาดไหน
ค่ะ
นะฮะบางคน บางคนเจ้าของบ้านบางคนเขาอาจจะจะได้ห้องนอนเล็กๆไม่จำเป็นต้องใหญ่นักแต่ต้องการห้องโถงข้างล่าง
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นสัดส่วนสำคัญที่เจ้าของบ้านจะต้องสื่อให้กับทางสถาปนิกเนี่ยเขารู้นะครับแล้วรูปทรงต้องการรูปทรงแบบไหนชอบเป็นมีเป็นแบบไทยๆเราหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบฝรั่งเขา นะฮะ สถาปนิกเขาจะจะแนะนำด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาที่สถาปนิกเนี่ยเขาจะหลังจากที่กำหนดรูปทรงกำหนดพื้นที่ใช้สอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการเลือกใช้วัสดุต่างๆนะครับ เช่นงานด้านผนัง อย่างเงี้ยนะครับ สถาปนิกเขาก็จะออกแบบซึ่งผนังเนี่ยมันก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ เป็นผนังก่ออิฐมอญฉาบปูนนะครับหรือจะบุด้วยอะไรหรือเปล่านะครับ อิฐ อิฐที่มาใช้ทำผนังนี่ก็นอกจาก อิฐมอญแล้วเนี่ยมันก็จะมีคอนกรีตบล็อกนะครับซึ่งคอนกรีตบล็อกนี้ พอทราบไหมฮะว่ามันเป็นยังไง
ไม่ทราบอะค่ะ
นะฮะ <coughs> ก็จริงๆแล้วมันก็ทำมาจากไอ้ตัวตัวตัวฝุ่นของของหิน
ค่ะ
นะครับผสมกับซีเมนต์แล้วก็อัดเป็นแท่ง นะครับซึ่งจะ ถ้าเทียบราคาแล้วก็จะมีราคาถูกกว่าพวกผนัง ที่ก่ออิฐด้วยอิฐมอญนะครับแล้วมีมันจะมีน้ำหนักเบา นะครับแต่มันเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเจาะรูแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นโพรงอยู่ข้างใน นะครับซึ่งอิฐบล็อกอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ตามโรงงานหรือตามพวกอาคารถูกๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะฮะมีมันจะมีอิฐมวลเบา ถ้าสังเกตดูจะเห็นที่เขา บ้านทันบ้านสมัยใหม่เนี่ยเจาะอิฐประเภทที่สีขาวๆมาก่อ
อ๋อ
นะครับอันนี้จะมีน้ำหนักเบา นะครับแล้วก็ป้องกันความร้อนได้ดี นะฮะ อันนี้ก็มีจุดเสียอยู่เหมือนกันล่ะนะครับก็แล้วแต่เจ้าของเขาชอบแบบไหน นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของผนังนะฮะส่วน <coughs> พอหลังหลังจากที่เราฉาบปูนไปแล้วเนี่ยส่วนที่ตกแต่งปิดทับอะไรผนังต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ความเหมาะสม นะครับซึ่งสถาปนิกเขาก็จะแนะนำอีกเหมือนกัน ที่สำคัญก็คือว่า มันเหมาะสมกับเราไหม นะครับเพราะว่ายิ่งทำมากมันก็ยิ่งเปลือง